วิดีโอนี้เป็นวิดีโอสาธิตวิธีตั้งวันเวลาบนรถ F แปดห้าศูนย์ จี เอส แล้วก็พวกตระกูล F เจ็ดห้าศูนย์ อะไรพวกนั้นนะครับ ก็อย่างแรกก็ต้องใช้ปุ่มนี้นะครับ เลื่อนไปหาคำว่า Setup นะครับ หลังจากเจอ Setup แล้วก็กดข้างบนค้างนะครับ ก็เราก็จะเลื่อนไปที่เวลานะครับ หลังจากมันขึ้นแบบนี้แล้วนะครับ ก็ กดปุ่มข้างล่างนะครับ เพื่อเปลี่ยน ตัวชั่วโมงนะครับ บวกลบได้นะครับ ตอนนี้บ่ายสองสี่สิบหก ตอนนี้เราบ่ายสองถูกต้องแล้วนะครับ เราจะไปตั้งเข็มนาที ก็กดปุ่มข้างล่างค้างไว้นะครับ จนกว่า ตัวเข็มนาทีมันกระพริบเนาะ ก็เลือกได้นะครับว่าเป็น นาทีที่เท่าไหร่เนาะ หลังจาก เวลาตรงแล้วนะครับ ก็กด ปุ่มข้างล่างค้างอีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตั้งวันที่ก็กดปุ่มข้างบนนะครับ ก็ เหมือนกันกับเวลานะครับ เราก็จะกดปุ่มข้างล่าง นะครับ ตั้งวันเวลาที่เราต้องการนะครับ วันนี้วันที่เจ็ดนะครับ หลังจากเรา ได้วันที่ถูกต้องแล้ว เราก็กดตัวข้างล่างทีนึงเพื่อเลื่อนไปตรงเดือนนะครับ ก็ตัวเดือนก็จะกระพริบนะ เราก็จะเลือกเดือนนะครับ ตอนนี้เดือนเราถูกต้องแล้ว เราก็จะกดค้างอีกทีนึงนะครับ เพื่อไปตั้งปีนะครับ ก็ปีก็จะบวกลบได้โดยปุ่มนี้นะครับ ที่หัวแม่มือผมชี้อยู่นะครับ ปีนี้ปียี่สิบสี่นะครับ หลังจากตั้งปีถูกต้องแล้วก็ กดข้างล่างค้างอีกทีนึง ก็เสร็จแล้วนะครับ ตั้งวันที่ หลังจากเราตั้งทุกอย่างเสร็จแล้ว ก็ออกจากเมนู ต้องเลื่อนไปจนถึงหน้านี้นะครับ เราก็กดปุ่มข้างล่างเพื่อออกเมนู ขอบคุณครับ